ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ขบันดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่องหนีนรกตอนที่17สําสำหรับตอนที่17นี่ก็มีศินห้าโดยเฉพาะแล้วอาจจะมีกำหมดสิบต่อท้ายอีกคือว่าที่พูดมาแล้วนั้นทั้งหมดเป็นศินห้าควบกำหมดสิบ แต่ก็เป็นการมาเอิญอย่างยิ่งที่กขบถสิบไม่มีสินไม่มีไม่มีบทสุราอยู่ด้วยคือไม่มีข้อวสุราเังนั้นวันนี้ในตอนต้นนี้ขอพูดเรื่องข้อสุราแต่ในการพูดต่อไปนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นจะไม่ต้องอธิบายมาก เพราะคำว่าสุราเมรัยนี่บรรดาท่านผู้บริษัทวั้นหลายรู้จักดีอยู่แล้วและก็โทษเขาสุราเรมีไรเป็นยังไงเขาทราบอยู่แล้วในปัจจุบันแต่ก่อนจะพูดถึงข้อว่าสุราเรมีไรการดื่มน้ำเมาสุรานี่เป็วของกลัน่นเมรัยนี่ยังไม่เด้กลัน่นเช่นน้ำขาวโอ่น้ำตันเมาเป็นต้น ก่อนจะพูดถึงเรื่องนี้ก็ขอพูดเรื่องการหนีนรกอย่างย่อไว้ก่อนคำว่าย่อก็หมายความว่าย่อเฉพาะคำพูดแต่สูตรจริงๆเต็มอัตราการหนีนรกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ไวัยตัดสังโยชน์สามรายการทึ่งเป็นกิเลสใหญ่ ซึ่งเป็นเครื่องผูกพันกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทให้ลงอบายภูมิสัญญาจริงๆมีความรู้สึกตามนี้คิดว่าชีวิตนี้จะไม่ตาย<ม>และก็มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์ไม่ยอมใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านไม่ยอมรับนับถือเลย และก็ระเมิดสินห้าคือการรักษาสินไม่จริงไม่จังสักแต่ว่าสมาทานแล้วก็เลิกกันไปอย่างนี้ถือว่าคนตกอยู่ในขอบข่ายของกิเลสคือสัญญ,ญต์ที่คอยร้อยรัดบรรดาเป็นพุทธบ,บริษัทที่ไม่ปฏิบัติตนจริงให้ลงอบายภูมิถ้าเราจะหนีกันพระพุทธเจ้าแนะนำไว้ว่า ให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายและสมเด็จพระจอมไตรทรสแนะนำว่าจงอย่าประมาทในชีวิตจงอย่าคิดว่าความตายจะเข้าถึงเราในวันพรุ่งนี้ให้มีความรู้สึกว่าความตายอาจจะถึงเราในวันนี้ไว้เสมอจะได้สร้างความดีความดีอันดับแรก ที่สามารถจะดึงเราให้พ้นนรกโชคราวนั่นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์แล้วก็มีการปฏิบัติตรงต่อสินห้าคือรราสาสินห้าหครบถ้วนอย่างนี้เป็นปกติเท่านี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัทขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่คือหนึ่งนรก สองเปรตสามสุรกายสี่สติสิชา a จะไม่มีแก่ท่านทุกทุกชาติไปถ้าการเกิดของท่านยังมีกี่ชาติแดนเดวสีนี้ท่านยัไม่ได้กลับมาอีกบาปกรรมเก่าๆที่บรรดา่ทพพุทธบริษัททำไปแล้ว <c oughs> จะเป็นบาปหนักบาปในบาปเบาขนาดกันไหนก็ตาม ไม่สามารถจะดึงท่านลงอบายภูมิต่อไป <c oughs> <c oughs> ความจริงความรู้สึกการตัดรมสองสามรายการนี้ก็รู้สึกก็ไม่ยากเพราะคนที่มีปัญญาถ้าไม่ไร้สติสมปัญญะไม่มีความประมาทเพื่อการดื่มสุราได้มรัยก็เข้าใจตามความเป็นจริงได้ว่าชีวิตนี้ตายแน่ ด้วยความตายก็ไม่ใช่ต้องรอแก่ถึงตายท่านนั้นหลายผู้รับฟังก็เห็นแล้วว่าเด็กที่เกิดมาภายหลังเราตายไปแล้วไม่รู้ว่าเท่าไรเหลือแต่เราเท่านั้นที่ความตายจะเข้ามาถึงเมื่อไรก็ไม่ทราบข้อน,นี้ก็เป็นของคิดถึงง่ายๆสำหรับพระพุทธเจ้าก,ก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี เราจะเชื่อก็เชื่อกันที่ศีลพิจารณาดูว่าศีลห้ามีประโยชน์กับเราไหมการฆ่าสัตว์ต่ชีวิตเราอาจจะชอบทำเขาก็ได้แต่ถ้าเขาทำเราบ้างเราก็ไม่ชอบถ้าเราเมื่อข้อนี้ก็มีแต่ศัตรูข้อที่สองการลักการขโมยของของชาวบ้าน นี่อันตรายใหญ่ก็มีกับเราลองคิดถึงใจเราบ้างว่าทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยยากแต่ใครก็ทําแบบนั้นเข้าเราจะมีความรู้สึกยังไงเราก็ไม่ชอบใจเหมือนกันแลวข้อต่อไปคือการเมสุิิชาจารย์สามีพัญญาของเราที่เรารักถ้าใครมาละเมิดความรักกราจะพอใจไหมเราไม่พอใจ ้าไปทำกับเขาเขาก็ไม่พอใจเราก็สร้างศัตรูวาจาโมสาวตาคนที่มีจิตสะอาดจ,จริง,รงๆเขาไม่พูดโกหกหมดเหตุเพราะเป็นปัจจัยให้เพื่อนที่รักเขาจะเป็นศัตรูกับเราเราเกลียดน้ำหน้าที่เราพูดไม่จริงในการเดิมสุรามีไรเป็นปัจจัยเกิดความระหมาดทำชั่วทุกอย่างได้ นี่ระเบรดาแต่พุทธบริษัตท์นหลถ้าเราเมืดศสินมันก็ชั่วแบบนี้มีแต่ความเร,ร้อนรวมความการยรักษาสินเป็นของไม่หนักตอนนี้ไปก็ขอพูดถึงสินข้อที่ห้าสำหรับสินข้อที่ห้าดังกล่าวว่าสุราเมระยะมฉาป,ประมาณฐานาวีรมณีเราจะงดเว้นไม่ดื่มสุราจดไม่ไร ันเป็นฐานะที่ตั้งแห่งความประมาทการดื่มสุราและเมรมัยบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านจริงๆเพื่อความเข้าใจถ้าพูดภาษาพระก็รู้สึกว่าจะนิ่มนวนเกินไปเข้าใจยาก <c oughs> <c oughs> เวลานี้กำลังคุยกับบรรดาญาโยพุทธบริษัท พอพูดภาษาชาวบ,บ้านก็แล้วกันคนกินเหล้าดรว่าคนกินสุราและเมรัยก็ถือว่าคนนั้นตั้งใจเป็นคนบ้าโกรธไหมท่านที่ดื่มสุราเมรัยท่านโกรธหรือเปล่าเวลาท่านไม่เมาลองมองดูเพื่อนของท่านที่เมาอยู่ก็แล้วกัน ตามโบติเธออาจจะมีจริยานิ่มโนนมากพูดจามีเหตุมีผลทำการงานดีเอกินเหล้าเมาพอเมาขั้นต้นเ้าเรียกว่าเมาพอเซดนิดๆจิตเติมหว่านไหวสุราแปวกระลาสามารถกล้าทำความชั่วได้ทุกอย่างไดาเรียกว่าความชั่วทุกอย่างทำได้หมด กล้าแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นความกล้าครั้งแรกก่อนที่จะซื้อเหล้าครั้งแรกจะตอนแล้วตัวอ,อีกหรับว่าเหล้าทั้งสุรานี่มันแพงเกินไปรถเท่านั้นได้ไหมรถเท่านี้ได้ไหมตอนนี้ยังไม่กล้าเพราะยังไม่ดื่มแต่พอดื่มเข้าไปมันมนความกล้าปรากฏตอนนี้เอามาเลยเท่าไรเท่ากัน หมดเท่าไรหมดไปนี่ความกล้าเกิดขึ้นแล้วแต่กล้านี้ไม่ใช่กล้าดีกล้ากล้าสร้างความจิบหายไข้ตนให้เกิดขึ้นกับตนเองให้ครอบครัวเงินมาสุดสิ้นไปแล้วก็สามารถกล้าทําความชั่วได้ทุกอย่างคนที่เคยดื่มสุราแล้วเลิกดื่มสุราแล้วเขารายงานให้ทราบว่าเกลียดคนดื่มสุรามาก เคยถามว่าสมัยที่คุณดื่มสุราคุณมีความรู้สึกยังไงเขาตอบว่าจริยาแบบนั้นที่ทำไปมันภูมิใจนี่เห็นได้ว่าคนมึนเมาสุราเนี่ยสามารถสร้างความเร็วได้ทุกอย่างตอนนี้โทษเรื่องการดื่มสุราไดะเมรไรอาตมาจะไม่พูดมากเพราะคนรู้จักอยู่แล้วไอ้เงินที่ดื่มสุราไดะเมรัรที่บรรดาแต่พุทธบริษัท ถ้าเราจะเก็บไว้ไม่ใช้มันเลยเนี่ยเก็บฝาธนาคารไว้เข้าใจว่าดอกเบีย้ยจะงอกปีนี้ก็ได้หลายบาทแต่ว่าเราเป็นคนฐานะไม่ค่อยดีนักก็ไม่เก็บเวลาจะใช้แต่ใช้ซื้อกับข้าวซื้ออาหารการบริโภคให้ลูกไปโรงเรียน เอาเงินจํานวนนี้เสียค่าเราเรียนเขาสถทหลรวเรียนมัธยมแต่ว่าหาวิชาลลายไม่เย,ยิทยาลัยเข้าใจว่าสามารถจะช่วยโลกได้ดีอาตมาเองก็ไม่เคยดุ่มสุรามาตั้งแต่เกิดงตั้งบัตเวลานี้ยังไม่รู้รสสุราจริงๆเป็นยังไงและเขาดื่มสุรากันวันนะัเท่าไรก็ไม่ทราบ สมมติว่าเวลานี้ค่าของเงินมันตกหากว่าท่านจะดื่มสุราและเมรไรสักวันละสิบบาทเข้าใจว่าไม่อยู่นะถ้าคอสุราถ้าคนที่ดื่มสุราได้ความจำเป็นอันนี้ไม่เป็นไรคนดื่มสุราคอสุราจ,จริงวันละสิบบาทไม่อยู่แนะ่สมมติว่าวันละสิบบาท ถ้าสิบวันท่านต้องเสียไปร้อยบาทถ้าสามสิบวันท่านเสียไปสามร้อยบาทถ้าปีหนึ่งท่านเสียไปสามพันสามพันเศษสามพันหกร้อยสามพันหกร้อยเท่าไรก็ตามเป็นวันของปีรวมความว่าปีหนึ่งท่านต้องสูญเสียเงินไปเฉยๆสามพันบาทเศษถ้าวันละสิบบาทน่อาอย่างน้อย นอกจากนั้นยังเสียเวลาทำมาหากินอีกหากว่าท่านจะใช้เวลาทั้งเวลาดื่มธุราดำไม่ไรไมาอยู่สร้างความเป็นสุขกับ,กบลูกกับเมียเรื่องกับผัวที่บ้านไม่ดีกว่าหรือหรือว่าเ,อาเวลานั้นมาประกอบกิจการงานเล็กๆน้อยๆชาวบ้านจักตอกบ้างปลูกผักบ้างรดน้ำพรวนดินผักบ้าง ให้ความสะดวกให้ความปลอดภัยกับกับตัดผักต้นไม้ของท่านอย่างนี้จะมีประโยชน์กว่าหรือว่าท่านนั่นหลายเ้าเงินค่าสุรามาเช่าที่เล็กๆแล้วก็ซื้อพันผักน้อยๆต่างกำลังเงินสามพบาทเศษต่อหนึ่งปีเอามาปลูกผักขายแะ้วดปลูดกดอกไม้ขายไี่เงินมันจะงงอกมันสามารถจะสร้างความร่ำรวยกับท่านได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายเป็นที่น่าเชืน่นใจแต่พระพูดแบบนี้นะมันก็เป็นการไม่ถูกใจคนดื่มสุราอาตมาก็ขอขอ้อภัยด้วยถ้าพูดให้เข้าใจสำหรับคนที่ท่านไม่ติดสุราคนที่ชอบสุราจริงๆก็ไม่เป็นไรตามใจท่านพระ,พระว่าพระก็ดีพระพุทธเจ้าก็ดี มีหน้าที่แค่แนะนำเท่านั้นแต่การแนะนำวันนี้อาจจะแรงไปนิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยที่มาว่ากันถึงโทษถึงการดื่มสุราและเมรัยอีกชั้นหนึ่งเป็นเหตุให้ถูกชาวบ้านเขาเหยียดยามว่าเราเป็นคนเลวจริงๆแ้นะคนดื่มสุรามีไรเนี่ยไม่มีศักดิ์ศรีอะไร ใครเขาจะค,คบหาสมาคมด้วยก็แค่ประโยชน์ของเขาเท่านั้นถ้าจะค,คบอย่างเป็นมิตรแท้เนี่หายากบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมารู้จิตใจคือรู้จักชาวบ้านที่ไม่ดื่มสุราและไม่ไรถ้าเวลามีความจำเป็นเรื่องจะเป็นยาตายเกิดขึ้นเขาจะไปไปแนะนำและไปหาท่านไปขอร้องท่านพยายามปกติ เขาก็รู้สึกเหยียดยามบางทีไม่มีความรู้สึกแต่ใจพูดออกมาทางปากตัวนี่ได้ยินเสมอๆ <c oughs> <c oughs> ก็รวมความแล้วว่าการดื่มสุราไม่ดีสำหรับชาติปัจจุบันถ้าจะพูดสมรารยาภพไอ้ชาติข้างหน้าเนี่ยเรามองไม่เห็น จะบอกอน,นิสงส์าติก่อนของท่านที่มารับผลในชาตินี้อาน,นิสงส์ในการดื่มสุราก็คือหนึ่งดื่มอยากแบบเบาๆไม่เมามมยมากนักเกิดมาชาตินี้เป็นคนเป็นโรคปวดทิ่สะบ่อยๆถ้ามากเป็นหน่อยจะปวดทิศสะเป็นปกติ ถ้าดื่มสุราปางกลางโทษสุราปางกลางจะเป็นโรคสมอะสาตว์ถ้าดื่มสุราขนาดหนักที่เดียกว่าด็อกเตอร์สุราก็จะเป็นโรคบ่าประโยชน์ให้อย่านี้บรรดาท่ทนพุทธบริษัทฉะนั้นความเมาขอแนะนําไม่เพียงเท่านี้นอกจากเท่านี้แล้วการดื่มสุราจะมีอะไรทำได้ทุกอย่างในความชั่ว ขอแนะนำว่าธรรมดาท่นพุทธบริษัทหลายต้องการหนีนรกเคยปฏิบัติในการ,รบทสิบละสินตานิกล่าวมาแล้วทั้งหมดแต่ก็ยังไม่หมดธรรมดาท่านพุทธบริษัทวันนี้ขอตีควบจะไม่พูดยาวนะักต่อไปก็เป็นกร,รมมดสิบด้านจิตใจด้านจิตใจคือความรู้สึกนี่มีสามอย่างหนึ่ง พิชาเพ่งเลียงอยากจะได้ทรัพย์สมบัติเขงคนอื่นมาเป็นของตนตัดข้อนี้ทิ้งไปถ้าเข้ากระบวนสิบตัดความรู้สึกอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบทำบอกจากใจคือเป็นคนที่มีกําลังใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครมาโดยไม่ชอบทำและก็สอง พยาบาทมีการจองล้างจองผลานความโกรธนะ้นมีแน่แต่ก็ตัดความโกรธอาจจะมีเพาะเราจะไม่ใช่พระอนาคาม,มีต้องมีแต่ว่าตัดความจองล้างจองผลานออกไปโกรธหายแล้วก็แล้วกันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาและก็สามสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกเห็นชอบตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็ขอตีย่อ,อก,กันเพราะแรงไม่คดีตอนที่17บเจ็ดอ๋อโทษตอนที่16ที่ผ่านมาพูดไปพูดมาเกือบหมดแรงเกือบหมดจริงๆเกือบจะไม่จบเรื่องจะไม่จบตอนแต่ตอนนี้พักผ่อนแล้วก็มีแรงบ้างแต่ก็ไม่แน่ใจนักปรยายพูดหนักบนสักเท่าไหร่ในเวลาสักเท่าไหร่ สำหรับกรรมบทิปสิบที่บอกแล้วว่ามีทั้งศีลและธรรมศีลก็คือว่าศีลทุกข้อที่ผ่านมาแล้วฝ่ายธรรมะชัด้ก็คือไก่อคือมนโนกรรมที่ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครอย่างหนึ่งไม่พยาบาทจองลางจองผานอย่างหนึ่งมีความเห็นถูกตามพระพุทธเจ้าสั่งทรงสั่งสอนอย่างหนึ่ง ความจริงทำทน้าสามรายการนี้ถ้าอย่างอ่อนก็เป็นพระสีธาคามีถ้าปฏิบัติได้อย่างกลางกงก็เป็นอนาคามีถ้าปฏิบัติได้ันดับสูงสุดเป็นอรหันเลยธรรมสามรายการนี้ไม่ใช่ของเล็กน้อยหนักมากใหญ่มากมีมีคุณมีประโยชน์มาก ก็มาพูดกันตรงไปตรงมาตีไม่สัน้นว่าการอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาคนอื่นแต่มันยังไม่ดีบออกมาเนี่ยทำไมจะต้องมีบาปด้วยเรือจะลืมว่าบาปนี่แปลว่าชั่วถ้าคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของเขาโดยไม่ชอบทำลักบ้างขโมยบ้างอยากจะแย่งบ้างอยากจะโกงบ้างเปน็นต้น อย่างนี้ที่ว่าคิดบาปจิตเป็นบาปคิดชั่วถ้าจิตไม่คิดชั่วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นกับใจหรือจิตกายก็ดีวาจาก็ดีขึ้นกับจิตตือใจจิตก็ได้ใจก็ได้เพราะชาวบ้านชอบปูดใจบา,บางคนก็ชอบปูดจิตเพราะจิตตื้อใจมีอำนาจสั่งกายถ้าจิตคิดเลวกายก็ทำเลว แล้วก็จิตก็มีอำนาจสั่งวาจาถ้าจิตคิดเร็ววาจาที่พูดก็พูดเร็วถ้าจิตคิดดีกายก็ทําดีวาจาก็พูดดีเะน,นการที่ท่านเอาจิตเข้าไปคิดแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้ทําจะมีโทษจะมีบาปไหมต้องขอตอบว่าโทษน่ามีแน่ การลักการขโมยการยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นโทษที่เพิ่งได้กับท่านในชาติปัจจุบันคือชาวบ,บ้านขเขาเกลียดแล้วก็มีอารมณ์ไม่เป็นสุขโทษในสัมปรายาภพคือชาติน้าดูกันชาตินี้ก็ได้ว่าคนที่มีจิตคิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของผู้คนอื่นโดยไม่ชอบทำ โกงบ้างบวกบ้างอะไรก็ตามเรียกว่ายื้อแย่งเขามาได้โดยไม่ชอบทำก็แล้วกันเขาไม่เต็มใจให้ก็ามาจนได้ด้วยเล่ห์เลี่ยมต่างๆโทษทันนที่พึงได้ในการต่อไปก็คือหนึ่งตั้งใจให้ไฟไม้บ้านเผาผลัญทรัพย์สินต่างๆที่มีอยู่ให้พินาศไปสองเป็นการตั้งใจให้พลลมพัดบ้านให้บ้านพัง สามตั้งใจให้น้ำท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายสี่ตั้งใจให้ผู้ร้ายคือขอโมยโจกจริงวิ่งราวลักของปล้นเป็นต้นและจี้เป็นต้นโทษก็ทินนาทานเป็นอย่างนี้ถ้าจิตเราคิดได้ทินนาทานก็เป็นการคิดให้อาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเราเพราะโทษก็น,น,นิทานนิทาทานที่ที่ทำมา ยาิโยนทั้งหลายโดยทุนหน้าเผืน่นทราบไฟที่ไหม้บ้านมาเพราะทอ่อธินาทานโกงเขาบ้างบวกเขาบ้างจี้ปลุนเขาบ้างอย่างนี้เป็นตน้นแล้วน้ำท่วมบ้านขอเสียหายลมพัดเทา,านพังของเสียหายหรือว่าถูกโจมภายปล้นมาจากทอ่อธินาทั้งสิน้นอธินาทานทั้งสิน้นอธินาทานคือลักขโมยแย่งจี้เขาปลุนเขามันมาจากอะไร ร่างกายของเราจริงๆมันไม่ต่างกับไมซีกกับไมซูคือถ้าจะมีสภาพให้ใกล้เคียงกันจริงๆก็อยู่ในสภาพของหุน่นหุ่นถ้าคนไม่ชักไม่นำมันเต้นมันก็ไม่เต้นมันจะนอนเฉยๆถ้าคนไปยกขึ้นมันก็ยืนเอาวางกระแขงลงมันก็นอน เอาหัวลงอาขาขึ้นมันก็หัวลงขาเท้าชาวชีฟ้าหุ่นมันไม่มีความรู้สึกที่มันเป็นไปได้อย่างนั้นเพราะคนบังคับข้อน,นี้มีมาณช้นใดจิตใจก็คลายคนร่างกายก็มันหุน่นในเมื่อจิตใจบังคับร่างกายมันก็ทําถ้าถามว่าจิตใจบังคับแบบนั้นตายแล้วจะไปอบยัยภูมิได้อย่างไง อย่าลืมว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของเขาคืออย่าจะโกงบ้างอยากจะตีปล้นบ้าง,างอย่าจะปล้นบ้างอย่างนี้เป็นต้นจิตมันคิดแรงมากกว่าที่จะพูดต่อไปตัวอย่างที่ยาเพิ่งเห็นอย่างท่านโกตุฮาริกะขณะที่นั่งกินข้าวอยู่เธอเป็นคนจน เข้ามาในบ้านเขาง่ะนบดีท่านก็หาบดีก็ให้ข้าวที่คนฉลับใช้กินข้าวที่คนรับใช้กินน่ยมันก็ดีสําหรับท่านผู้นี้อยู่แล้วเพราะท่านผู้นี้เป็นคนจนเดินลัดป่ามาหลายวันโอ้ยข้าวมานานหลายวันสามสี่วันคนอดตนนานมีความหิวจะจัดมีความอยากจะจัดประเภทนี้แม้แต่ข้าวบูดก็พร้อมจะกินได้ แต่บ้านก็หาวดีแล้วเศรษฐีบานอาหารคนใช้เนี่ยเขาไม่เลวอย่างเลวที่สุดเขาไอามีแกงปลาแกงหมูแกงไก่อาหารประเภทนี้ใส่เป็นของเลวสำหรับมหาเศรษฐีแต่คนจนถือว่าเป็นของดีชั้นเลิศท่านให้อาหารที่แล้วคนรับใช้กินก็ให้กินเขาก็กินแบบว่าจ่จอย แต่ว่าท่านกห็หาบุดีกับกินข้าวมาทุปายาตข้าวแบบนี้มันแพงถนัดใจบรรดาแทนพุทธบริษัททั้งหลายคนปกติธรรมดาอาจจะกินได้อย่างฐา,าน่ายอัตมานิถ้าจะกินข้าวมาทุปายาตต้องเก็บเงินที่บรรดาแทพพุทธบริษัทเทวไว้เป็นส่วนตัวหลายปีเพราะมันแพงจัด อาตมาก็มีความรู้สึกว่าของที่เขาว่าดีเนี่ยมันไม่สําคัญสําคัญแค่กินอิ่มแด่ความรู้สึกของคนที่ไม่ได้กินมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วข้าวมาทุกพยญาตันนี้ท่านกินแล้วถ้าก็แบ่งให้สุนัขทึงเป็นสุนัขโรเมียมันหมอดอยู่ใ,ใกล้ๆแบ่งให้กินบ้างท่านก็กินบ้างแบ่งสุนักกินบ้าง โกตัวนี้กะมองแล้วก็มีความรู้สึกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้มันมีบุญเราเป็นคนสิอีกยังไม่กินข้าวมาทุกปา่าญาติแต่เจ้าหมาตัวนี้มันดีทายาิสามารถกินข้าวมาทุกป่ายาิได้เท่ามาหาเศรษฐีขณะนั้นก็ยังมีจิตใจปลื้มปีติยินดีกับสุนัขอยู่เขาก็ขาดใจตายไปในขณะนั้น จิตออกจากร่างของเขาเข้าไปสู่คันของนางสุนักเลยเป็นลูกหมาไปนี่ระบรรดาแต่พุทบวิิสัตทั้งหลายขณะใดที่มีจิตกังวลอยู่ในเรื่องอะไรเมื่อจิตใจของท่านก่อนจะออกจากร่างมันจะไปจุดนั้นแล้ะก็ตัวอย่างที่ท่านหนึ่งเย่างท่านติดสะซึ่งเป็นพระ พระองค์นี่แต่มาสงสัยว่าจะเป็นพระอริยเจ้านี่ท่านก็สนใจในจีบรนแพรของท่านเหมือนกันขณะที่พี่สาวอจีบอนแพรมาให้ท่านชอบใจอยากจะหม่มแต่เวลานั้นมันก็ป่วยหนักไม่สามารถจะห่มได้จิตใจก็มีความข้องใจมีพรามพรามปรารถนาอยู่แต่แต่ว่าสาวกของ,อง์คสมเด็จพระบรมครู พระองค์นี้เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากความจริงผ้าแพรผืนนั้นมันก็ผ้าของท่านเองเทเดิมที่เดียวเ,เป็นผ้าเนืยหยาบให้พี่สาวไปเย็บไปย้อมพี่สาวเหนมันหยาบเกินไปได้ทำเสืใหม่ดึงได้มากรอใหม่ใจการเส้ใหม่เสร็จก็นานหน่อยเป็นผ้าเนื้อบางๆาเรียกว่าผ้าสาดก ถ้าสาซาเรจริงๆอาตมาไม่รู้จักก็เลยล่อจีวรแพรจีวรใหม่เข้าไปเลยก็หมดเรื่องหมดราวไปเป็นผ้าชั้นดีที่หนึ่งสมัยนั้นท่านก็ชอบถ้าคิดอยาเจะห่มจีวรเสียงตัวนั้นแต่มันก็ไม่หายสักทีนอนลุกไม่ขึ้นก็พวด,ดีขณะที่พี่สาวเอาผ้าจีวรเนื้อดีมาให้แตนบอกว่านี่เป็นผ้าของฉันพี่ผ้าของฉันเนื้อ,อยากพี่หยิบผ้าผิด ผ้าเนื้อดีอยงนี้ฉันรับไม่ได้พี่สายก็บอกว่าไม่ใช่มันผ้าของคุณเองแต่พี่ไปทำให้มันดีขึ้นท่านยิงยอมรับรับแล้วก็ไม่ทร้าจะห่มลุกไม่ขึ้นคิดว่าตาหายมีแรงมาไรจะห่มผ้าเหมือนนั้นในที่สุดท่งนก็นตายไปเสียก่อนหลังจากตายแล้วก็ไปเกิดในเป็นเลนจนได้เล็บของจีวร เลนตัวเล็กๆนิดๆมองเห็นยากเมื่อตายเจ็ดวันก็ตายจากเลนไปเกิดชั้นโดสิทธิ์นี่แตบรรดาท่านพุทธบริษัทเห็นว่าถ้าจิตเราคิดประเภทไหนมันได้อย่างนั้นเวลาตายไปตัวไม่ได้ไปจิตไปแมไในเมื่อท่านหลายอยากจะได้ทรัพย์สินกับบคคนอื่นเข้ามาเป็นสมบััยของตนโดยไม่ชอบทำก็ถือว่าเป็นการคิดอยากให้ไฟไม้บ้าน คิดอยากให้ลมพัดบ้านเห็นบ้านพังทรัพย์สินเสียหายอยากให้น้ําท่วมให้ทรัพย์สินเสียหายอยากให้โจรปล้นของท่านลักขโมยปล้นจีบเป็นต้นอรันดาแต่พุทธศาสนิกชนก็เลยไม่ได้พูดถึงคุนกันพูดแต่โทษเวลาก็หมดพอด,ดีสําหรับตอนนี้ขอยุติพเพียแต่เพียงตท่นี้เพราะความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนมงคลสมบูรณ์รณผลผล จงมีแดบรนดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี